สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้เขาคนนั้นคิดถึงคุณบ้างไหมหรือนึกถึงคุณบ้างไหม แล้วถ้าเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณในรูปแบบไหนนะคะ เรามาหาคำตอบจากพี่ไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีต่อคุณกันนะคะ 8 ดาบ คนคนนี้ไม่สามารถ move on จากคุณได้ ใช้คำว่าในตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณเหมือนไปสิงอยู่ในหัวของเขา เรื่องราวของคุณ ชื่อของคุณ ทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรตามใจตัวเอง นอกจากจะ move on ไม่ได้ ยังไม่กล้าทำอะไรตามใจตัวเองด้วยนะคะ ต่อให้คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วก็ตาม แต่เขายังคิดถึงคุณ นึกถึงคุณ และแคร์ความรู้สึกของคุณ จนไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันจะเป็นการกระทบความรู้สึกของคุณ ดังนั้นในตอนนี้คนคนนี้กำลังทำตัวหรือกำลังวางตัวอยู่ในจุดที่ไม่ทำตัวหรือไม่ทำอะไรที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจกับการกระทำของเขา ถึงแม้คุณจะไม่ได้พูด ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้บอก หรือแม้ว่ากระทั่งบางคู่ที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันหรือเลิกลากันไปแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะข้ามเส้นหรือล้ำเส้นทำอะไรที่มันผิดกับคุณนะคะ The High Priestess เพราะในมุมของเขา เขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบ จะรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนที่มีปัญหากันอยู่ เพราะความที่เขายังมีความกลัว มีความไม่กล้าทำอะไรทั้งๆที่เขาสามารถทำได้ แต่เขาแคร์ความรู้สึกของคุณจนไม่กล้าทำอะไร ดังนั้นสถานการณ์ในตอนนี้มันจะเป็นสถานการณ์ที่ชัดของคู่ที่มีประเด็นมีปัญหากันนะคะ และในตัวของเขาเองเขาก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นช่วงของการพักเบรก พักเบรกเพื่อไปเรียนรู้ความรู้สึกความเข้าใจหรือความต้องการของตัวเอง และเขาก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าถ้าหากคุณจะจบกับเขาจริงๆ เขาจะทำใจได้ไหม คนคนนี้ไม่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบ ถึงแม้ว่าคุณจะพูดชัดเจนแล้วก็ตามว่าคุณไม่อยากไปต่อ แต่เขาก็ยังไม่คิดนะคะว่าคุณจะพูดออกมาจากใจจริงหรือออกมาจากความรู้สึกจริงๆของคุณ 5เหรียญเห็นสัญญาณของการขอโอกาสจากคุณนะคะ คนคนนี้ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆ ถึงแม้เขาอาจจะดูเป็นคนเก่ง ถึงแม้เขาอาจจะดูเหมือนพวกปากกล้าขาสั่นก็ตาม แต่เวลาไม่มีคุณอยู่ด้วย ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆ คนคนนี้ใช้ชีวิตไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องวางตัวในสังคมยังไง ในตอนนี้เวลานี้เขาเหมือนคนที่ขาดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งๆที่เขามีนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขามีแค่ครึ่งหนึ่ง เหมือนคนที่เหลือเพียงแค่ครึ่งชีวิต ต้องมาตามขอโอกาสตามมาขออีกครึ่งชีวิตจากคุณ คุณเหมือนคนที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของเขานะคะ ดังนั้นคนคนนี้อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณ และเขากำลังจะมาขอให้คุณกลับไปเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตของเขาอีกครั้ง สี่ไม้เท้า แล้วเขาก็มั่นใจด้วยนะคะว่าเขาจะทำสำเร็จ ต่อให้ในวันนี้คุณจะใจแข็ง ต่อให้คุณจะพูดชัดเจนยังไงก็ตามว่าความสัมพันธ์มันจบหรือคุณไม่อยากไปต่อ แต่เขาก็ยังมีความมั่นใจว่าคุณกับเขายังรักกันยังผูกพันกัน เขาเชื่อมั่นมากๆ และเขาก็เชื่อนะคะว่าเขาจะจับสัญญาณคุณได้ จะจับจุดคุณได้ แล้วดึงให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้ และการกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุด เพราะคนคนนี้คาดหวังอนาคตกับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเขาจะเคยพูดหรือไม่เคยพูดก็ตาม แต่การกลับมาในครั้งนี้ คนคนนี้จะแสดงจุดยืนให้คุณเห็น ว่าเขาตั้งใจที่จะมีอนาคตร่วมกับคุณไม่ได้แค่คบกับคุณไปวันๆนะคะ สี่ดาบ ที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดกับการมีคุณในชีวิต คุณอาจจะเหมือนผู้คุม คุณอาจจะเหมือนคนที่คอยให้คำแนะนำปรึกษากับเขา แต่ในตอนนั้นเวลานั้นเขารู้สึกอึดอัดกับทุกอย่างที่เป็นคุณจริงๆ จนทำให้เขาเผลอทำนิสัยไม่ดี ทำนิสัยไม่น่ารัก หรือใช้พฤติกรรมที่ไม่ดีกับคุณ จนทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหา แต่พอเวลาที่คุณไม่อยู่จริงๆ ชีวิตของเขาเหมือนขาดอะไรไป เขารู้สึกว่าเขาไม่คุ้นชินกับความอิสระ เขาเลยกักขังตัวเองเอาไว้ด้วยความคิดด้วยความจินตนาการที่มีคุณอยู่ในนั้น ดังนั้นคนคนนี้เสพติดการมีคุณเสพติดการควบคุม เขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่มีคุณอยู่ข้างๆ จากที่เคยรำคาญ จากที่เคยอึดอัด ตอนนี้กลายเป็นโหยหากลายเป็นต้องการการดูแลเอาใจใส่โหยหาการดูแลจากคุณมากๆ คนคนนี้ตอนนี้กลายเป็นคนที่สลับขั้วกว่าตอนที่คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ The Chariot สัญญาณของคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนทางไกลสูงนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ เร็วๆนี้เขากำลังจะเดินทางกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือกำลังที่จะติดต่อคุณมา คุณกับเขาไม่ได้แตกต่างกันแค่ในเรื่องของเชื้อชาติหรือถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ แต่คุณกับเขามีความแตกต่างกันในเกือบทุกเรื่อง แต่เพราะความแตกต่างกันนี้เอง คุณเลยเห็นข้อด้อยของเขาหรือเห็นปัญหาของเขา และคุณเลยพยายามช่วยเหลือทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น จนเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถขาดคุณได้ พลังงานของไพ่ชุดนี้มันชัดเจนมากๆว่าเป็นพลังงานของคนที่อยู่โดยขาดคุณไม่ได้จริงๆ คุณเหมือนอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของเขา ซึ่งถ้าหากขาดไปเขาก็ไม่สามารถอยู่ได้ ดังนั้นคนคนนี้กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ภายใน 7 วันหรือ 1 สัปดาห์ หรือภายใน 4 สัปดาห์ แต่ช้าที่สุดไม่เกิน 4 เดือนนับจากนี้นะคะ หรือบางคนบางกรณีต่อให้นานที่สุดจ๋าก็มองว่าไม่เกินเดือนกรกฎาคมของปี 69 ที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เด็กถือถ้วย ในตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าเขาจะกลับมาเป็นคนที่ใช้คำว่าน่ารักน่าเอ็นดูในสายตาคุณ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณเอ็นดูสงสาร เพื่อให้คุณยอมใจอ่อน เพื่อให้คุณยอมให้โอกาสเขา เพื่อให้คุณยอมให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ เขาจะทำตัวน่ารัก ทำตัวเป็นลูกแมวเชื่องเชื่อง ทำตัวเป็นลูกหมาที่น่ารักป๊อปปี้อยู่ใกล้ๆคุณ เขาพร้อมจะทำอะไรก็ได้เพื่อให้คุณมีรอยยิ้ม ดังนั้นคนคนนี้จะกลับมาในเวอร์ชั่นที่น่ารักมุ้งมิ้ง สดใส เป็นคนเดิมในแบบที่คุณเคยตกหลุมรักเขาอีกครั้ง เขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่น่ารักเป็นลูกแมวตัวน้อยๆในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ ราชินีถือเหรียญ แต่จ๋าก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะคะ เพราะคุณในวันนี้ไม่เหมือนในอดีต หรือคุณอาจจะเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ คุณรู้สึกชินกับการกระทำของเขา อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขามีปัญหากันหลายครั้ง แล้วเวลาเลิกกันไปห่างกันไป เขาก็กลับมาในรูปแบบเดิมๆ จนคุณชินชา จนคุณรู้สึกว่าคนอย่างเขาไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุณเริ่มปลงเริ่มทำใจ แล้วก็รอวันที่จะออกจากวงจรความสัมพันธ์นี้ให้ได้ด้วยตัวเองในที่สุด แต่การกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะจ๋าบอกได้เลยว่ามันแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง คนคนนี้จะกลับมาในรูปแบบใหม่ กลับมาด้วยความตั้งใจใหม่ และที่สำคัญเป็นการกลับมาด้วยความตั้งใจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ในนั้น เพราะครั้งนี้การมีปัญหาของคุณกับเขามันแตกต่างจากทุกครั้ง มันไม่มีสัญญาณเดิมหลงเหลือเลย มันมีสัญญาณของการพร้อมจะแตกหักหรือเด็ดขาดกันได้อยู่เสมอ ดังนั้นต่อให้คุณไม่อยู่ตรงนั้นข้างๆเขา เขาก็ไม่กล้าทำอะไรที่จะทำผิดกับคุณ คนคนนี้แอบกลัว กลัวว่าถ้าคุณมารู้ว่าช่วงเวลาที่ห่างกัน ช่วงเวลาที่เลิกกัน เขาไปทำตัวไม่ดี ทำตัวไม่น่ารัก มันจะยิ่งทำให้คุณตัดเขาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นในตอนนี้คนคนนี้จะกลับเข้ามาหาคุณในเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นที่คุณไม่คุ้นเคย เวอร์ชั่นที่จะทำให้คุณรู้สึกอดขำอดเอ็นดูในความเป็นเขาไม่ได้นะคะ ไนท์ถือถ้วย และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มใจอ่อนที่คุณเริ่มเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา คนคนนี้จะเริ่มกลับมาเป็นคนที่เสนอตัวที่จะดูแลคุณ เขาจะทำทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักนี้เป็นความรักที่ปลอดภัย แล้วคุณจะรู้สึกว่าเขาตั้งใจรักคุณเป็นอย่างมาก เพราะคนคนนี้มีความตั้งใจจริงๆนะคะ เพราะครั้งนี้เขารู้แล้วว่ามันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะมีโอกาสรักษาคุณเอาไว้ ดังนั้นอะไรที่เขาทำได้คนคนนี้พร้อมจะทำขอเพียงแค่รักษาคุณเอาไว้ในชีวิตเขาให้ได้แค่นั้นเอง และเขาจะทำสิ่งดีๆเพื่อคุณ10ไม้เท้า คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ คุณเป็นแบบคุณได้เลย คุณเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเหนื่อย ไม่ต้องกลัวเขาถอดใจ ไม่ต้องกลัวเขาถอยหรือเขาหาย เพราะคนคนนี้เตรียมตั้งรับไว้อยู่แล้วว่าการกลับมาในครั้งนี้ การกลับมาง้อคุณในครั้งนี้มันไม่ง่าย แต่ต่อให้ยากแค่ไหนเขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง คนคนนี้รู้ดีว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณเอาไว้บ้าง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับเขา หรือจะให้เขาพิสูจน์ยังไง เขาก็พร้อมที่จะทำ เขาจะไม่ดื้อ เขาจะไม่ต่อต้าน และเขาจะไม่บ่นเลยว่าคุณเรียกร้องจากเขามากเกินไป แต่ตรงกันข้ามเขาอาจจะยัดเยียดให้คุณมากกว่าที่คุณต้องการด้วยซ้ำนะคะ เพราะคนคนนี้เตรียมพร้อมมากที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณคนเดียว6เหรียญ แล้วที่สำคัญนะคะ ครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายให้ ที่ผ่านมาถ้าหากเขาเป็นฝ่ายรับหรือคุณให้เขามากจนเกินไป ในครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายให้คุณบ้าง ต่อให้คุณไม่เรียกร้อง ต่อให้คุณไม่ต้องการ คนคนนี้ก็จะยัดเยียดให้คุณ จะประเคนให้คุณ จะทำทุกอย่างที่เขาคิดว่ามันดีมันเหมาะสมให้กับคุณ คนคนนี้นะคะ ในการกลับมาในครั้งนี้คุณอาจจะได้ของมากมายจากเขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ความรู้สึกการกระทำ หรือการดูแลเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆที่เขาไม่เคยทำให้ แต่ในครั้งนี้เขาจะทำทุกอย่างให้กับคุณ จนคุณรู้สึกว่ามันมากเกินไป มันเยอะเกินไป จนคุณอาจจะรู้สึกเกรงใจเขาด้วยซ้ำนะคะ แต่เขาตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคุณจริงๆ2ไม้เท้า ตอนนี้เขากำลังมองหาช่องทางในการติดต่อคุณมานะคะ และค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นพลังงานของคนทางไกลจริงๆ คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะ เขากำลังมองหาช่องทางในการติดต่อคุณมา และจะมองว่าในเร็วๆนี้ ภายใน 2 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ เร็วที่สุดนะคะ ที่จะมองเห็นคือภายใน 7 วัน 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนกรกฎาคมที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ กลับมาเปย์คุณ กลับมา support คุณ กลับมายัดเยียดของต่างๆที่เขาคิดว่าดีให้กับคุณถึงแม้คุณจะไม่อยากได้ก็ตาม คุณต้องเตรียมเคลียร์พื้นที่บ้านของตัวเองไว้ด้วยนะคะ เพราะคนคนนี้จะขนสารพัดสิ่งที่เขาหามาได้แล้วคิดว่าเหมาะกับคุณมาให้กับคุณ คนคนนี้พร้อมที่จะทุ่มเทและเปย์เพื่อคุณคนเดียวแล้วนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวราศีมีน ชาวราศีพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม คนที่เกิดวันที่ 1 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 18 28 คนที่เกิดวันที่ 13 23 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ